นะคะ
มาฮอด บ้านใกล้ๆบ่เห็นจักคนเลยเด้แต่บ้านไกลๆเพิ่นเห็นแล้วพุ่นเจ้าเหนือเพิ่นมานั่งโอดโอดอยู่นี่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะวันนี้นิดก็มาประชุมนะคะคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ของเครือข่ายตำบลนะคะท่านกรรมการหมู่บ้านนะคะท่านละบ้านละสองท่านนะคะ วันนี้เราก็มาประชุมที่ บ้านว่านหมู่11นะคะ ก็มารอติดตามชมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเรื่องอะไรแล้วนี่จะมาเล่าให้
ตาย
ฟังนะคะ หรือจะมีข่าวดีนะคะ สวัสดีค่ะหัวหน้ามีข่าวดีวะ
ข้าวดีเลย
มีข่าวดีไหมวันนี้ เอาโครงการ NML ไง
ยังรออยู่
ยังรออยู่ ว้าว นึกว่ามีข่าวดีนะคะ ค่ะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะ นี่ก็จะมาอัปเดตให้ชมนะคะ หลังประชุมเสร็จนะคะ มารอติดตามชมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิดพามาชมบรรยากาศนะคะ การประชุมนะคะปรึกษาหารือนะคะของคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ชุมชนเมืองตำบลบ่อแก้ว วันนี้นะคะเรามาร่วมประชุมกันที่ บ้านว่านหมู่ 11 นะคะบ้านว่านหมู่ 11 ซึ่งจะเป็นเครือข่ายตำบลบ่อแก้วนะคะ ค่ะของ 14 หมู่บ้านเราจะมีสำนักงานอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะเวลาประชุมปรึกษาหารือนะคะ เรื่อง งานต่างๆนะคะของ งานกองทุนหมู่บ้านเรานะคะ วันนี้ท่านมงคลปันเศษนะคะ ประธานเครือข่ายตำบลบ่อแก้วก็ได้หมดวาระลงนะคะ ซึ่งเราก็จะทำการคัดเลือกประธานใหม่นะคะ พร้อมทีมงานนะคะ ก็ท่านหัวหน้าทาง อำเภอนะคะ ทางหัวหน้าเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านของอำเภอก็ ออกมาเป็นประธานนะคะในการคัดเลือกในครั้งนี้นะคะ ท่านเจริญพรหมพันธ์ ท่านเลขาทองลือ แล้วก็พัฒนาชุมชนเล่านะคะ คุณ จุ๋มนะคะค่ะก็ วันนี้นะคะก็มาร่วมนะคะ ประชุมด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมประชุมด้วย ก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการเลือกนะคะ คัดเลือก ประธานนะคะ เครือข่ายตำบลบ่อแก้วคนใหม่นะคะ วันนี้ทั้ง 14 หมู่บ้านเราก็มีตัวแทนของกองทุนหมู่บ้าน มาร่วมประชุมนะคะค่ะก็ ปรึกษาหารือกันนะคะว่า จะเสนอท่านไหนนะคะเป็นประธานนะคะ ก็เสนอได้ท่านละ1คนแล้วก็รับรองอีก2ท่านนะคะ ก็ บรรยากาศนะคะก็มาติดตามชมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างว่าวันนี้เราจะได้ประธานคนใหม่นะคะ เป็นใครนะคะ มารอติดตามชมนะคะ บรรยากาศนะคะก็ 14 หมู่บ้านนะคะ เราก็ปรึกษาหารือกันหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของคณะกรรมการกองทุนนะคะ ที่ผ่านมาว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ แต่ละหมู่บ้านมาแชร์ความคิดมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการทำงานนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ส่วนทั้ง 14 หมู่บ้านก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนนะคะของอำเภอเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ A นะคะ A บวกนี่ก็จะดีนะ A A บวก A ธรรมดา B C นะคะ D E แล้วก็ F ตามลำดับนะคะ กองทุนหมู่บ้าน บ้านไหนจะได้นะคะ ส่วนนิดนะคะสรศรีหมู่ 8 เรานะคะ ได้ A บวกนะคะค่ะ ได้ A บวกส่วนมากก็จะเป็นประมาณ 4 หมู่บ้านนะคะ ที่เหลือก็เป็น A แล้วก็ B นะคะ C แล้วก็ F ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะ ส่วนบ้านสรศรีหมู่ 8 เราก็ยินดีนะคะ ได้ A บวกนะคะ A บวกนะคะ ก็วันนี้มาร่วมปรึกษาหารือแชร์ความคิดประสบการณ์ค่ะในการดำเนินงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของประธาน รองประธาน เหรัญญิกนะคะ เลขานุการ ซึ่งแล้วก็กรรมการเรานะคะ ซึ่งก็มีความสำคัญไม่แพ้กันแต่ละท่านนะคะ ในโดยตำแหน่ง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ทั้ง 14 หมู่บ้าน ใครมีเรื่องอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อเป็นประสบการณ์ในการบริหารเงินของกองทุนหมู่บ้านต่อไป อุปสรรคของเราในการดำเนินงานนะคะ ทั้ง 14 หมู่บ้าน หลักๆก็คือการชำระหนี้ของลูกค้านะคะค่ะ เราก็ต้องติดตามนะคะ เรามาแชร์ประสบการณ์กัน ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของติดตามหนี้นะคะ ไม่ตรงนะคะ แล้วก็เราก็จะโดนปรับนะคะ โดยเฉพาะเงิน1.3 ล้านของธกสนะคะค่ะ เราก็ต้องเร่งรัดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ให้สมาชิกนะคะ มาชำระตรงตามเวลาดังกล่าวนะคะค่ะ บางท่านสมาชิกก็ไม่สนใจนะคะ ไม่ละเลยนะคะทำหนังสือไปก็แล้วนะคะ เจรจาก็แล้วนะคะ ก็ปรึกษาหารือกัน เราก็ต้องได้ส่งหนังสือนะคะร้องเรียนนะคะ ไปทางนะคะสถาของกองทุนนะคะ ที่อำเภอก่อนนะคะ เพื่อท่านจะมาพิจารณาไกล่เกลี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการทวงหนี้นะคะ ทั้ง 14 หมู่บ้านนะคะ ก็ปัญหานี้นะคะก็มีเกือบทุกบ้านนะคะที่เราคุยกันนะคะค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีการคัดเลือกประธานเครือข่ายของตำบลคนใหม่นะคะ ก็ในที่ประชุมนะคะท่านค่ะ ท่าน ประธานนะคะ หมู่ 2 ดงมะไฟนะคะ ก็เสนอนะคะ เสนอให้ท่านมงคล ปันเศษนะคะ ประธานคนเก่าดำรงตำแหน่งโดยการเสนอได้นะคะ ท่านละหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็มีผู้รับรองสองท่านนะคะ ก็เราก็ยกมือนะคะ รับรองนะคะ ในการเลือกประธานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เลือกรองประธาน เลขานุการ และก็เหรัญญิกนะคะ เราก็จะมีการเสนอนะคะ แล้วก็รับรองสองท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ ในวันนี้นี่ก็ทีมงานนะคะ ของบ้านบ่อแก้วดงมะไฟนะคะ มิตรภาพ 18 11 ก็เสนอนะคะ ท่านมงคล ปันเศษนะคะ ก็รับรองนะคะ แล้วก็ยกมือรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลงมตินะคะ เป็นเอกฉันท์ให้ท่านมงคล ปันเศษนะคะ เป็นประธานเครือข่ายตำบลบ่อแก้วเรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านมงคล ปันเศษด้วยนะคะ ประธานเครือข่ายคนใหม่ของตำบลบ่อแก้วนะคะ แล้วก็รวมท่านรองประธาน เลขานุการ เหรัญญิกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่จะมาร่วมพัฒนาตำบลบ่อแก้วของเราด้วยกันนะคะ ช่วยประสานงานต่างๆนะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาหรือว่าจุดบกพร่องต่างๆนะคะ พัฒนาไปทางที่ดีต่อไปนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ ช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส. สวัสดีค่ะ